แยกแล้ว
แกจุดไฟเลย
เอาเบาแรง
แกกดก่อน
เอาเบาแรง
ก็เอาแรงไว้ก่อนแล้วแกค่อยเบาสิ
แรงแล้ว
ไหนอะ
เอา
เทเลย
เท
เอาแหมเอาแหม
เฮ้ยเอายังไงเอายังไงล่ะแกดี
ยกออกมาเอาเท
เท
เท นี่ตะหลิวอยู่นี่
ฉันไม่เขาไม่ให้ปรุงอย่างเดียว
ฉันไม่ปรุงแกไม่เห็นแกต้อง
ฉันไม่เห็นนี่นะ
แกโง่ แกโง่แล้วเนี่ย ก็มืออยู่นี่อยู่แล้วแกก็จะไปทิ่มที่อื่นทำไมเล่า
แกไปเอาน้ำมาแกไปเอาน้ำมาเร็ว เร็วเร็วนี่น้ำน้ำน้ำ น้ำ ฮะ แกเอาน้ำ
สรุปใครปิดตา
หลิวตะหลิว
ตะหลิวอะ
ตะหลิวพี่
ตะหลิวเลย
นี่อะไรวะ
ไป กูทำอะไรอยู่ล่ะ ไอ้บ้า
จิ้มแล้วเอา
ฉันก็ว่าขี้หลิว
มาจิ้มกับมาเป็นยัง
ป้ากินเลยผัดกะเพรา